เมนูแกงไทยโบราณหาทานยากอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ แกงหมูชะอมครับ เมนูชะอมเข้ากันมากๆ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปก่อนเลยนะครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ เราจะ ตีตีพริกแกงเผ็ดให้แตกตัวให้หมดเลยนะครับ ในส่วนของหัวกะทิเนี่ยเชฟจะค่อยๆทยอยลงไปนะครับ จะไม่เทลงไปพรวดเดียวนะครับ นี่แหละครับ เขาจะค่อยๆเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เพิ่มด้วยกะปิหวานลงไปอีกเล็กน้อยครับ เพื่อความเข้มข้นอย่างลงตัวเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นครับ เราจะผัดหมูสามชั้นให้สุกก่อนเลยนะครับ หมูสามชั้นเริ่มสุกแล้วครับ เชฟจะใส่หางกะทิลงไปเพิ่มเลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อย ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ โรยใบมะกรูดฉีกลงไปเพิ่มกลิ่นหอมครับ ตามด้วยมะเขือเปราะที่นำมาหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะครับ มะเขือเปราะเขาก็จะได้ไม่ดำนะครับ ตอนลงไปก็ขอให้น้ำแกงเราเดือดๆหน่อยนะครับ ตามด้วยชะอมเด็ดลงไปครับ แม่คราวนี้แหละครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าซอยครับ ตัดสีสันครับ ผัดให้ชะอมของเราโดนความร้อนให้หมดเลยนะครับ ขึ้นไปเขาจะได้ไม่ดำครับ มีใครเคยกินหรือยังครับเมนูนี้ เป็น กลิ่นของชะอม ที่ลงตัวมากๆนะครับ เมื่อกินกับมะเขือเปราะแล้วเนี่ย เด็ดขาดอีกหนึ่งเมนูเลยครับ มาแนะนำกัน